นักเรียนเตรียม นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ชั่วโมงที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องเสียงในภาษานะคะทีนี้ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องเนื้อหาใหม่ นะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าคำภาษาไทยที่เราใช้ในปัจจุบันนี้น่ะเป็นคำที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ในอดีตนะคะทีนี้คนเราเนี่ยมีความสามารถมากจึงคิดค้นพัฒนานะคะสร้างสรรค์ผลงานแล้วให้มีคำในภาษาไทยใช้เพิ่มมากขึ้น นะคะ ในการสร้างคำในภาษาไทยนั้นมันมีวิธีการหลายอย่าง นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยนะคะ การสร้างคำในภาษาไทยนั้นการที่เราจะสร้างคำใหม่ขึ้นมาใช้ได้นั้นนักเรียนจะต้องรู้จักคำมูลก่อนนะคะ คำมูลเป็นคำไทยที่มีความหมาย ชัดเจนอยู่ในตัว นะคะทีนี้ลักษณะของคำมูลนั้นมันมีวิธีการสังเกตอย่างนี้ ลักษณะของคำมูลนะคะนักเรียนเป็นคำมูลพยางค์เดียวหรือเป็นคำมูลหลายพยางค์ถ้าเป็นคำมูลหลายพยางค์ถ้าเราแยกออกจากการนี้จะไม่ได้ความหมายนะคะเช่น คำว่า
มะละกอ
มะละกอ
รถไฟ
มะละกอ
ความหมายอยู่
รถไฟมีความหมายไหมมี
มี ค่ะ
นะคะไม่ใช่มะละกอคำว่า แม่ คำว่า พ่อ พ่อก็ได้คำว่าน้ำนะคะคำว่านาฬิกา เหล่านี้เป็นต้นนะคะ นี่คือเป็นคำมูลคุณครูถามว่าคำว่ามะละกอมีกี่คำมีกี่พยางค์
มีหนึ่งคำสามพยางค์
มีหนึ่งคำสามพยางค์คำว่าแม่มีกี่คำคะ
หนึ่ง
หนึ่งคำกี่พยางค์คะหนึ่งพยางค์พ่อกี่คำกี่พยางค์
หนึ่งคำหนึ่งพยางค์
คำว่าน้ำ
หนึ่งคำหนึ่งพยางค์
นาฬิกา
หนึ่งคำสามพยางค์
ใช่ค่ะหนึ่งคำสามพยางค์นะคะนี่คือการสร้างคำในภาษาไทยก็คือเราเอาคำมูลมาสร้างนะคะต่อไป คำประสม นะคะ คำประสมก็คือเราเอาคำมูล ตั้งแต่สองคำ มาประสมคำแล้วจะได้ คำใหม่และความหมายใหม่นะคะ เช่นสมมติเราคำว่าแม่
แม่บ้าน
แม่
แม่น้ำค่ะ
ช้าๆ
แม่ไก่
เอาคำว่า แม่มีความหมายไหมคะมีคำว่าบ้าน
มี
มีเราเอาสองคำนี้คำมูลสองคำนี้มาผสมคำกันจะได้คำว่า แม่บ้านหมายถึงอะไรคะ หมายถึง คนทำความสะอาดนะคะคนทำความสะอาดบ้าน คำว่าน้ำ
ตาค่ะ
คำว่าตา จะได้คำใหม่คือคำว่า น้ำตา นะคะ คำอะไรอีกสักคำหนึ่ง
ลูกน้ำ
คำว่าลูกลูกมีความหมายไหมคะมีเอาคำว่าน้ำ มาหนึ่งคำจะได้คำว่าลูกน้ำหมายความว่า
ลูกของยุง
ลูกของยุงนะคะ ต่อไป คำซ้อนคือ คำ ที่มี ความหมาย เหมือนกัน คล้ายกัน หรือ ตรงข้ามกัน เช่นเพิ่มเติม คำว่าเพิ่มคำว่าเติมมีความหมายเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันก็คือมีจำนวนมากใช่ไหมคะคำอะไรอีก ที่มีความหมาย คำว่าก่อสร้าง ก่อสร้างมีความหมายเหมือนกันไหม มีนะคะก็คือสร้าง นั่นเองคำอะไรอีก ข่มขืน โอ้โหน่ากลัวจังเลย ข่มขืน ความหมายเป็นคำซ้อนไหมเป็นนะคะความหมายมันจะอยู่ตรงที่คำว่าข่ม นะคะ เพิ่มเติมก่อสร้างข่มขืนคำเหล่านี้เป็นคำซ้อนที่มีความหมาย เหมือนกันหรือใกล้เคียงกันนะแต่ถ้าเป็นคำซ้อนที่มีความหมายตรงข้ามกัน เช่นคำว่าอะไร ขาว ดำอะไรอีก เล็ก ใหญ่ สูงเตี้ย มากน้อย
อ้วนผอม
อ้วนผอม ร้อนเย็นใช่ที่นักเรียนเอ่ยมาเนี่ยเป็นคำซ้อนนะคะเป็นคำซ้อนที่มีความหมายใกล้เคียงกันนะคะต่อไป คำซ้ำคำซ้ำเนี่ยเราเอาคำมูลมาซ้ำกันมาซ้ำคำสองครั้งแต่เราจะใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายอะไรคะ ไม้ยมก ดำเป็น ดำ ดำดำคำว่าอ้วน ก็จะเป็น อ้วนอ้วนนะคะอย่างนี้คำที่ยกตัวอย่างมาเหล่านี้เป็น คำซ้ำ นะคะที่เราเอาคำมูลมาซ้ำคำ นะคะนี่คือการสร้างคำในภาษาไทย นะคะมาจากคำมูลนะคะเราเอามาสร้างเป็นคำใหม่ก็คือใช้วิธีการก็คือเอาคำมาผสมคำเอาคำมูลมาทำเป็นคำซ้อนและคำซ้ำนะคะมีใครสงสัยไหม มีไหมถ้าไม่มีคุณครูทำบัตรคำมาทั้งหมด12คำให้นักเรียนเลือกบัตรคำนี้ว่าเป็นคำมูล คำผสม คำซ้อน คำซ้ำนะคะ นักเรียนดูคำแรก เป็นคำอะไรคะ อ่านว่า